ไปยังชิวไปยังชิว สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ ทีมงานตาสายครับ โอ้ บ่อเขาเข้ามาอย่างลึกเลย หากว่าจะเจอ <laughs> ตามตัวยากแล้ว ขยายบ่อเก่าครับ น่าจะเป็นงานเที่ยว รถดำก็วิ่งรวมๆ9 คันครับวันนี้ งานเที่ยวหรืองานเหมาเนี่ย น่าจะงานเหมานะ ใส่เยอะครับ โอ้ย เอา พลังร็อกครับ โอ้ขึ้นอย่างชิวเลยอ่ะ รอชมคันต่อไปครับเอามาอีกคันครับ โอ้คันนี้สายลั่นเนี่ยคันนี้เนี่ย วิ่งค่อนข้างจะไกลอยู่ครับ ไปกลับก็ <laughs> เกือบ10 โลได้ครับไปกลับ โอ้ท่อแฝด2ครับ ชัยยงพัฒนา สวัสดีครับ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วหาบ่อไม่เจอ ไม่ใช่ งานเหมาครับเป็นงานเที่ยว แบกครับใส่เต็มกล่องเลย น่าจะลงอีก ชั้นที่3หรือเปล่า ขุดบ่อเลี้ยงปลาครับ เหมาเป็นพันเที่ยวครับ 3,000 เที่ยวหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด เหมาถม 3,000 เที่ยวแต่คิด เก็บงานเป็น เที่ยวครับ โอ้ ไปแล้วครับ เอา ไม่ธรรมดาครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยอะ ลั่นเอาเรื่องครับ ดูสายเขียว รถเท่าแก่หรือเปล่าเนี่ย สีเขียวเหมือนกันเลย มาชมมุมด้านหลังดีกว่าครับ จะได้เห็นรถขุดด้วย วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ สบายสบาย ไวจัดครับ รถบิ้ว ไปครับลุย งานเที่ยวแบก แต่ไม่รู้ว่าเที่ยวเท่าไหร่นะเนี่ย โอ้ ไวจัดครับ ดินขุดง่ายมากครับไม่ค่อยแข็ง สระเยอะมากตรงนี้1 2 3 4ลูกเลยอ่ะ4ลูกติดกันเลยอ่ะ น่าจะเลี้ยงปลาครับ อะไรเต็มแล้ว เอาเยียบ กำลังเบก้า ตามกันมาติดๆครับ เมื่อวานวิ่ง7คันครับวันนี้มา9คันเลย แบบนี้ก็ ดีครับรถขุดจะได้ไม่ต้องรอนาน ตรงนี้ก็หล่อครับ กระบะคล้ายๆสงวนศักดิ์ น่าจะของสงวนศักดิ์ ใช่เลยครับ บังฝุ่นพอดีพอดีไม่ล้ำมากครับไม่มีดราม่า <laughs> 8น็อตหรือเปล่าเนี่ย โอ้กระทะ8น็อตตัวเลย โอ้เลยยังสวยเลย พระ8น็อตครับ รุ่นนี้ มียางในหรือไม่มีเนี่ย น่าจะมียางในนะ มียางในหรือไม่มีไม่แน่ใจนะเธอดูตรงไหนตรงกระทะหรือเปล่า ว่าน่าจะมีครับตัวนี้ รุ่นนี้มียางในครับ โอ้ดูพระยังสวยเลย ดู เงาวาบเลย แค่นี้ก็รอแล้วรอแบบ แตกต่างก็ไม่ต้องใส่ฝาครอบ โอ้ลุยครับ ไปยังชิวไปยังชิว รอชมคันต่อไปครับยังไม่หมดยังไม่หมด โอ้คันนี้เห็นวิ่งกับ เสี่ยภพ เปลี่ยนทีมงานแล้วหรือเปล่าคันนี้เนี่ย หรือมาวิ่งชั่วคราว โอ้ หน้าผุหมดแล้วครับ นี่ตำนานของแท้ แคนเตอร์ โอ้ตำนานเลยครับคันนี้ เมื่อก่อนถ่ายกับทีมงานเสี่ยภพครับ เอาแดดเริ่มมาแล้ว โอ้ ไฮเทคม่วงครับ จิงจามิวสิก เอา ลุยครับ โอ้ กำลังดีนะคุณปู่เนี่ย น่าจะกำลังเครื่อง115นะถ้าจำไม่ผิด ตำนานครับตำนาน รถรอ โอ้ เต็มเรียบร้อย น่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย ไม่รู้ว่าที่ถ่ายครบ9คันหรือเปล่า <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ